โรคมะเร็งที่ผู้ชายเป็นกันมากที่สุด ห้า อันดับ โรคมะเร็งตับ โรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โรคมะเร็งต่อมลูกหมาก โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซึ่งมะเร็งตับนะคะเป็นอันดับหนึ่งของผู้ชายเลยค่ะ โรคมะเร็งตับเนี่ยตอนนี้นะคะไม่ใช่เพียงแค่เกิดจากกรรมพันธุ์อย่างเดียวนะคะ แต่ยังเกิดจากเชื้อไวรัสหรือว่าการดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นหากใครที่รู้ตัวว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง อย่าลืมมีประกันโรคร้ายแรงติดไว้นะคะ ยาขอแนะนำประกันแผนมรดกค่ะ เพราะว่าคุ้มครองถึง ห้าสิบ โรคร้ายแรง ทั้งโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ แล้วก็อีกหลายโรคเลยค่ะ ก็สามารถมาทำกันได้ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดตรวจพบตรวจเจอรับไปเลยค่ะ แปดแสน บาทนะคะ โดยรับเป็นเงินก้อนเพื่อนำไปรักษาตัวได้เลย แต่ถ้าหากเสียชีวิตทุกกรณีรับไปเลยค่ะ หนึ่งล้านบาท ครบสัญญาแล้วก็ยังได้รับเงินคืนอีก สองแสน บาทค่ะ หากท่านใดสนใจประกันมรดกตัวนี้นะคะ ค่าเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง สามารถทักมาหายาตามไลน์แอดด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ทักมาสอบถามความคุ้มครอง ตรวจเช็คค่าเบี้ยได้ฟรีเลยค่ะ อย่าลืมทักมานะคะ